สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grace Journey Podcast ที่จะพาคุณสำรวจพลังงานและเส้นทางของจิตวิญญาณ วันนี้ Grace จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2025 โดยเฉพาะในเรื่องพลังงานของ Twin Flame ซึ่งกำลังนำพาเราไปสู่ความลึกซึ้งและความรักในรูปแบบใหม่ ต่อไปเกรซจะพูดถึงคือการเปลี่ยนโฟกัสในพลังงานทวินเฟลม สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหากคุณสังเกตว่าเส้นทางของคุณนั้นประสบการณ์ของคุณนั้นที่คุณได้เจอมาที่คุณได้ผ่านมา เมื่อ 2 3 หรือ 4 ปีที่ผ่านมา มันเหมือนกับว่าคุณถูกกระตุ้นให้เข้าสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ดังนั้นพอดแคสต์นี้อาจจะตรงกับชีวิตคุณก็ได้ ในปี 2025 นี้เราสัมผัสได้ถึงสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังพัดเข้ามา พลังงานของทวินเฟลมกำลังเปลี่ยนจากการเชื่อมโยงทางกายภาพ ไปสู่การแบ่งปันเป้าหมายทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งหลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้เกี่ยวข้องแค่ตัวคุณสองคนอีกต่อไป แต่มันเกี่ยวกับการสร้างสรรค์บางสิ่งที่มีความหมายต่อโลกใบนี้ หรืออาจจะสังคม คนรอบข้าง คนใกล้ตัว ครอบครัว เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่คุณมองเห็นในชีวิตประจำวัน มันมีความหมายขึ้น มันมีความลึกซึ้งขึ้น มันมีการตั้งคำถามมากมาย มันมีการค้นหาคำตอบ และมันมีการเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกถึงการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างชัดเจน พลังงานกำลังถูกผลักดันให้คุณก้าวข้ามความกลัว ความกังวลและการยึดติดกับสิ่งที่เคยเป็น สิ่งที่คุณเคยเชื่อ เพื่อสร้างอนาคตที่สอดคล้องกับความจริงภายในของคุณ ปีนี้มีทางแยกของพลังงานที่ชัดเจนมาก หลายคนอาจสังเกตว่า ผู้คนรอบตัวคุณเริ่มเงียบหาย หรือ Radio Silent กับคุณ เขาหายไปหรือเขา จากที่เคยสนิทจากที่เคยพูดคุยกันติดต่อกันเชื่อมโยงกันแต่เขากลับหลบมุมไปอยู่เงียบๆและยังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆเป็นเพราะพวกเขาถูกผลักดันให้เผชิญหน้ากับจุด ในการที่เขาจะต้องตัดสินใจในชีวิตของพวกเขาเอง สิ่งที่สำคัญก็คือการเชื่อมโยงกับคุณในตอนนี้สามารถทำได้เพียง เชื่อมโยงผ่านความรักที่แท้จริงและพลังงาน ที่เสถียรพลังงานบวกเท่านั้นและบางคนยังไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้คุณไม่จำเป็นต้องรอคอยหรือพยายามดึงใครกลับมาเพราะพลังงานของคุณกำลังดึงดูดคนที่พร้อมและคนที่สอดคล้องกับ แก่นแท้ของจิตวิญญาณของคุณอย่างแท้จริงเข้ามาในชีวิตของคุณดังนั้นไม่ต้องรอใครที่หลุดไปจากชีวิตคุณใครที่เงียบหายไป ใครที่เขารู้สึกว่าถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงเหลือเกินในการมีคุณเข้ามาในชีวิต ปล่อยค่ะ ปล่อยเขาไป คุณกำลัง ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะเส้นทางของคุณนั้นเป็นการเดินทางสู่การเป็นแรงบันดาลใจ ระดับ ที่กว้างกว่าที่คุณเกินจะรู้ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจระดับ สังคม ระดับประเทศ หรือระดับสากล ระดับโลกนั่นเอง คุณกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเป็นสิ่งที่มีพลังมากพอที่จะเข้าถึงผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก และคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ทำเพียงเพื่อตัวคุณเอง คุณไม่ได้หิวแสง และคุณทำเพราะคุณ มีแสงสว่างในตัวอยู่แล้ว และเพื่อตอบสนองภารกิจในระดับจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่กว่าของคุณ ในปี 2025 นี้ คุณจะรู้สึกถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์และการสะท้อนในตัวเอง คุณกลายเป็นกระจกที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพในตัวคนรอบข้าง รวมถึงตัวคุณเองด้วย และการเป็นนักมายากลแห่งชีวิตนี้ การเล่นแร่แปรธาตุ การเปลี่ยนถ่าย การเยียวยาของคุณ มันได้เป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยคุณค่า พลังงานของปีนี้จะช่วยให้คุณตระหนักว่าคุณเป็นเหมือนนักมายากล ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ต้องการได้อย่างแท้จริง คุณกำลังแสดงพลังแห่งความรัก การสร้างสรรค์ การ create บางสิ่งบางอย่าง จากตัวตนของคุณจริงๆ และการสะท้อนความจริงของคุณให้ผู้คนได้เห็น ดังนั้นเกรซอยากจะฝากถึงคุณทุกคนที่ฟังพอดแคสต์ตรงนี้ว่า อย่ากลัวที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนของคุณอีกต่อไป ใช้พลังงานปีนี้เพื่อมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณรักจริงๆ และเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความหลงใหล เป็นอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น โดยไม่ต้องกลัวการตัดสิน การเดินตามหัวใจของคุณ มันคือหนทางที่จะนำคุณไปสู่ความสุข ความสำเร็จ และความสงบในจิตใจ อย่าลืมว่าคุณคือผู้สร้างชีวิตของตัวเอง และพลังแห่งความตั้งใจของคุณนั้น มันมีความสำคัญมาก จงเชื่อมั่นในกระบวนการนี้ แม้ว่าบางครั้งอาจจะรู้สึกยากลำบาก เหมือนว่าเราต้องรอ ต้องทน กับบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่เกิดผล แต่เส้นทางนี้แน่นอน มันจะนำคุณไปสู่จุดที่คุณเกิดมา เพื่อที่คุณจะเป็นมัน ปี 2024 อาจจะเป็นปีที่คุณได้ปล่อยวางและก้าวผ่านบทเรียนที่ยากลำบาก คุณได้รู้จักตัวเอง คุณได้รู้จักรักที่ไร้เงื่อนไข ถ้าเกิดสิ่งนี้ที่เกรซพูดไปแปลว่าพลังงานของเราตรงกัน แต่ใครที่ยังรู้ตัวว่าคุณยังอยู่บนเส้นทางแห่งการเยียวยา การปล่อยวาง และเข้าใจว่าเส้นทางนี้มันคือคุณเท่านั้น ในปี 2025 นี้ ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในพลังงานที่สูงส่งกว่า คุณกำลังสร้างสรรค์ชีวิตที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณ และก้าวไปสู่เส้นทางที่มีพลังมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ เกรซขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ปี 2025 เป็นปีแห่งความรัก ความสมดุล และการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ด้วยรัก ครั้งแรกกับ Private White Party Meet and Greet จากช่อง Grace Journey งานสุด Exclusive เลยสำหรับสายจิตวิญญาณมาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังบวก และสร้างความหมายสร้าง community ดีๆ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและแสงสว่าง งานนี้สุดพิเศษสำหรับสายจิตวิญญาณเลยค่ะทุกคนที่จะทำให้คุณเริ่มต้นปี 2025 แบบปังสุดๆ นี่เลยวันเสาร์ที่ 11 มกราคม ปี 2025 เวลา 11 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น รวมแล้ว 7 ชั่วโมงด้วยกันอัดแน่นด้วยกิจกรรมสุดพิเศษเลยนะคะ และสถานที่ลับสุด Exclusive สำหรับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นที่จะรู้ว่าเราจัดกันที่ไหน <laughs> ก็จะเป็นความลับอะเนาะ มันคือ private party มันก็ต้อง private หน่อยเนาะ แต่กิจกรรมเนี่ยไฮไลท์เพียบ ยกตัวอย่างเลยนะ ก็คือพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ คือการชำระล้างพลังงานลบ เปิดทางให้พลังงานดีๆไหลเข้ามาหาเรา เพื่อการใช้ชีวิตอย่างไหลลื่นตลอดปีนะคะ และเสียงสมาธิด้วยขันทิเบต เพื่อผ่อนคลายและเยียวยาจิตใจ สัมภาษณ์แขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาพูดเรื่อง twinflame หรือเส้นทาง twinflame หรือประสบการณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอมาตั้งแต่ตื่นรู้จนถึงปีนี้เลยนะคะ และจบวันกันแบบฟินๆด้วยคาราโอเกะปาร์ตี้ 3 ชั่วโมงเต็ม ใครร้องเพลงได้ใครชอบร้องเพลง ใครชอบ dance ชอบเต้นเป็นกองเชียร์ งานนี้ห้ามพลาด พิเศษแขกรับเชิญของเราตัวแม่ตัวพ่อตัวจริงนะคะ ก็จะมีคุณพลอย น้องพลอยจันทร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการ manifestation ถ้าใครติดตามเธออยู่อาจจะรู้จักน้องพลอยดีอยู่แล้วนะคะ และคุณเอลลี่ สาวเก่งที่มากด้วยความสามารถสายจิตวิญญาณของเราเป็นตัวแม่ตัวท็อปและเป็น healer ด้วย คุณแชมป์ผู้ถ่ายทอดความรักแบบไร้เงื่อนไข บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้ ที่นั่งมีแค่ 20 ที่เท่านั้นนะ ใครอยากมารีบลงทะเบียนด่วนติดต่อสอบถามได้ที่ Line @GraceJourney เราจะใส่ข้อมูลไว้ในคลิปนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วมาเจอกันนะคะทุกคน I feel your touch in the fifth dimension, where our spirits fly. A synchronistic our romance so divine. Experiencing your energies like sweet vintage wine. I feel you. Ooh, ooh. It knows I desire the spaces between. Before my love, in realms unseen. In the fifth dimension, a cosmic twine where our souls align. I feel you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 r touch in the fifth dimension.
Where our spirits fly, synchronistic love, romance so divine. Spirit sing, your energy's like sweet vintage wine. I feel you, I feel you, ooh, ooh. I feel you, ooh, ooh. In the fifth dimension. I feel you, ooh, ooh. I feel you, ooh, ooh. I feel your touch in the fifth dimension, where our spirits fly. Synchronistic love, a romance so divine. Spirit sing, your energy's like sweet vintage wine. I feel you. I feel you. I feel you. In the fifth dimension. I feel you. I feel you.